ทุกคน เอ้ย หูฟังมันต้องไม่ได้ยินแน่เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออนุญาต เชิญเพื่อนก่อน อ้าวทำยังไงอะทำไม่เป็นอะ
เป็นนี่หว่า
นี่ไง
<laughs> เป็นนี่หว่า
ไม่
เป็นนี่หว่าใช้ได้
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แต่คือเชิญคนอื่นอะเชิญไม่เป็นแล้วทำยังไงต่ออะ
อืม
อย่าถอนหายใจ
กดเดี๋ยวหาก่อน
อ่าอ่าเออได้ละได้ละ
เอ้ยไม่ใช่ เออก็เหมือนกันนะชวนเหมือนกันแหละ
คือมัน มันต้อง request ทีละคนเหรอ
น่าจะใช่ใช่ มันมืดๆว่ะ ทำไมมันมืดๆอะ
ใช้ฟิลเตอร์ก่อนค่ะ อ่ะ request ไปแล้ว
แป๊บหนึ่งหาฟิลเตอร์แป๊บ อะไรอะไรเนี้
สวัสดีค่ะทุกคน รอเพื่อนพร้อมก่อนนะคะ
โอ้โหพังมากอันนี้พังมาก อะไรเนี้ย หัวยังเปียกอยู่เลยอะ อะไรเนี่ย
โอ้ยผมมีอยู่แค่นี้เป่าแป๊บเดียวก็แห้งแล้วไหม
<laughs>
จะใช้อันนั้นตลอดเลยก็ได้นะ ไม่ติด
โคตรเท่อะ หล่อเท่จัด โอ้ย
เขาไม่เห็นรับเลยอ่ะ เรา request ไปแล้วนะ ไม่เห็นเขารับเลย
ได้แท็กไลน์ด้วยเหรอ อีอะไรอะเมื่อกี้
อ้าวทำไม ทำไมน้องมินเข้ามาไม่ได้
มันมีฟิลเตอร์ที่ดีกว่านี้ไหมเนี่ย ถามจริง
อ้าว ของทิ้งก็เข้าไม่ได้ เห็นไหม
มาแล้วมิ้นมาแล้ว
ได้แล้ว พี่วอนไหนบอกสองทุ่ม
ไม่ใช่สองทุ่มเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนเวลาไปเรื่อยๆ นี่ไง
นี่ไง
เอาเห
ไม่อ่าน
น้องมิ้
รอ
ไลน์ไม่อ่านไลน์
นไม่อ่านไลน์นี่ไง
โอ้ยหนูยังไม่ได้ดู
ไลน์
หาฟิลเตอร์ก่อน
ไม่มาแล้วมาแล้วมาแล้วอี
เย้
เย้
ครบแล้ว สวัสดีค่ะ
ทำไม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมมันฟิลเตอร์มันพังในขนาดนี้แล้วเนี่ย
วันนี้กลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ไลฟ์ไปตั้งแต่ ละคร on วันแรกและวันนี้วันสุดท้าย อ่ะ ให้โอกาสทุกคนได้เลือกฟิลเตอร์เป็นของตัวเองก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะ
มันมันไม่มีฟิลเตอร์อะไรดีๆเลยอ่ะ
<laughs> มีคนทักว่าคนจะใส่เสื้อวันละกี่ตัว
ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จ <laughs> อาบน้ำเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง เออหัวเปียกเลยเนี่ยหืมเดี๋ยวฟิลเตอร์อะไรเนี่ยน่าเกลียด ขอร้องดีๆเถอะ
อ่ะวันนี้ละคร on air วันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนอยากจะเชิญชวนทุกคนมาดูละครไปด้วยกันนะคะ
นะครับ
นะคะ
เอาฝากดิเพื่อนทิ้งเพื่อนน้องมิ้นฝากเร็ว
<laughs>
หืม
วันนี้ก็จะเป็นการพูดคุยแบบที่ไม่มีสาระเหมือนเดิม
มาแบบไม่มี dialogue ด้วย
<laughs> ไม่
นอนสด
ไม่มีอะไรแค่อยากจะชวนทุกคนคุยก่อนก่อนจากกัน
เศร้า
<laughs> ร้องต่อดิร้องต่อเอาไม่ร้องเหรอ ไม่ไม่มีใครเข้าใจว่าคืออะไร
อะไรอ่ะ
ทำไมมันกระตุกไม่ได้ยินเสียงหมายถึงของทิ้งไม่ได้ยินเสียง
ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่ง
อ้าว
พี่เด้งหลุด
แล้วทำยังไงอ่ะ สวัสดีค่ะพี่เกต แป๊บนึงนะเชิญกระทิงก่อน
คือ โชว์อีกทีโชว์อีกที โอ้ฟิลเตอร์แบบ
เนี่ย
อะไรอ่ะพี่
เอ้า
คุณ
ทิง
ทำอะไรไม่เป็น
ไม่ได้ยินเสียงได้ยินแล้วอันนี้ได้ยินแล้ว
อะไรละโอ
เมื่อกี้ไม่ได้ยิน
ก็ว่าอยู่ทำไมเงียบจัง
เค
เออ
สวัสดีค่ะ
ยี่ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่เกตใช่ป่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคน
ขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคน
ขอบคุณครับพี่เกสโดยเฉพาะผมใช่ไหมครับ
<laughs> จริงเอ้ย
ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
<laughs>
วันนี้ละครของเรา
เออพี่เพื่อน
จะเป็นยังไง รอติดตาม
มันพูดอะไรไม่ได้จริงๆมันมัน spoil ไม่ได้คือพี่บีสั่งมาทุกคนทุกคนต้องโปรดเข้าใจนะว่าคือเรา
ใช่ ถูก
spoil ไม่ได้จริงๆให้ดูสดกั่นอืมเราก็อยากจะบอกนะรูปก็มีเต็มอัลบั้มแต่ก็ลงไม่ได้สักรูป
ใช
ลูกเยอะ
เลยที่ลง
ปวด
มาก
ไปนั่นก็คือก็คือเลือกแล้วเลือกอีกนะนะครับผมทุกคนอยากจะบอกให้นะฮะ
หัว ลูกปวดหัวมากวันเนี้ย รอละครจบก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยลงรูปนะเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆบอกไว้ก่อน
คือพอละครจบนะทุกคนอย่าอย่าบล็อกเรานะฮะเพราะว่ามันคงจะลงกันเยอะมากๆนะฮะ
บอกไว้ก่อนว่าเอ๊ะทำไมจะงงว่าแบบละครจบแล้วแล้วลงรูปไม่หยุดเพราะว่ารูปเยอะมากขออนุญาต
คืออะไรพี่ทิง ไม่ได้
อืม
กระทิง
ครับ
พูดคุยกับคนอื่นบ้าง
สวัสดีครับผมกระทิงครับผม
โอ้โหฮัลโหล
อะไร
ไม่คือไม่รู้ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
เพื่อน คือคือจะแนะนำตัวอย่างนี้ไหมสวัสดีครับผมกระทิงขุนณรงค์ประเทศรัฐครับอย่างนี้ไหมเอาอย่างนี้ไหม
ผม
ฮัลโหล
อายุแล้วผมจะเล่าเรื่องชีวิตผมให้ฟัง
อ่าไหนเล่ามา
ไม่ได้
อะไรครับเนี่ย
ไม่เอา วันนี้ วันนี้ตอนจบใช่ไหมครับ ใช่แหละ
เอ้า
<laughs>
พราวมุกจบแล้วอย่าดูแคนรักสลับชะตาต่อนะคะทุกคน
ดีมากครับ
อืม
ต่อยอดกัน
<laughs> ชวนชวน
อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
เออวันนี้ก็ อันนี้คือเราตั้งใจว่าอยากมาชวนทุกคนใช่ไหมให้ดู พร้อมกัน
ใช่
ใช
ถูกค่ะ
่
แล้วเดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะ เราจะไปทวิตเตอร์กันต่อนะ <laughs> เราทำหลายภารกิจมาก
อ่านี่กี่โมงแล้วเนี่ย อีกสิบนาทีสองทุ่ม
ตอนนี้
อีกที
ทุ่มห้าสิบเอ็ด
อย่าลืมนะครับผมติดแฮชแท็กพราวมุกตอนจบด้วยนะฮะ ลืมนะฮะไปปั่นกันนะฮะเราจะปั่นให้เละเลยครับ
นี่ผมจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง
อ่าน
ไป
พี่มิ้นอายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบสองค่ะ ไม่อะไรอ่ะ
อยากรู้อะไรถามมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้ ผมจะถามให้
เออ
เป็นพิธีกรเหรอ
ตอนนี้เห็นแต่ธงชาติ
คือคอมเมนต์อ่านไม่ได้อะมันมองไม่เห็นนะ
น้องมิ้นคุยบ้าง
ครับ
มันมองไม่เห็นนะ
ผมแค่นั้นขอบคุณครับ น้องมิ้นคุยบ้าง
<laughs> พี่เพื่อนหนูคุยอยู่พี่เพื่อนสวัสดีค่ะ
ไปน้องมิ้นไปน้องมิ้นต้องพูดแล้วน้องมิ้นไป
พูดไปเรื่อยเลยอ่ะ
วันนี้วันนี้เราจะได้เห็นฉากน่ารักน่ารักของคุณมารุตและน้ำเพชรที่เราชอบมาก
ใช่
ฉันเชียร์อยู่
<laughs>
เราดู
<laughs>
พี่รันเหมือนกันนะคะ
ใครอายุมากที่สุดในสี่คนนี้
พี่รันต้องโดนค้อนวันเนี้ย
กระดิ่งค่ะ
ไม่น่าเอาจริง
เป็นค้อน
ไม่มีค่ะ
เอาใหม่ดิเอ้ยจริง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 
ไม่มีค่ะ
ขอทวนคำถามใหม่ขอทวนคำถามใหม่ใครอายุมากที่สุดในนี้
ไปเถอะ
ใครอายุมากที่สุดในสี่คนนี้
ใครนะ
ลองทายกันดู
ไม่มีค่ะ
ไป
เดี๋ยว
อายุเท่าๆกันแหละค่ะ ทุกคน
ไอ้ยทิงทิงเกิดสี่มีนาป่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออสามเก้าป่ะสามเก้าป่ะ
สามเก้าครับ
เฮ้ย
ทำไมหรอ
บัว
เราไม่มีอะไรไม่มีอะไร
พี่บัวตอบอะไรครับ
ฮะ
<laughs>
จำพศไม่ได้แล้วอะว่าเกิดพศอะไรอะ
อ๋อ สามเก้าเนี่ยใกล้ๆ
ไม่สามสองว่าสองว่าผมไม่สองหรอกมั้งผมไม่สองเนาะ
ไม่บอก
เลขสามเลขสามแน่ๆเลย
เราไม่คุยกันเรื่องนี้ ตัวเลขเป็นเพียง
<laughs>
ไปไป
อายุเป็นเพียงตัวเลข
เปลี่ยนเรื่อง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 
ขอโทษครับ
เรารู้สึกไร้สาระมากเลยกับการที่เราคุยอะไรกันไม่รู้
ก็เขาถามว่า
เนี่ยน้องมิ้นมีสาระสุดแล้วน้องมิ้นจะพูดอะไรครับ
โอ้โหย
พี่ทิง พี่ทิงสูงเท่าไหร่ร้อยเก้าสิบเอ็ดครับ
ไร้สาระสุด หึ
ใช่กระทิงสูงมากจนทุกคนตัวเล็กอะ ผู้ชายยังตัวเล็กเลยอะ
เออทิงเป็นโรคความสูงเลยนะคือคือรู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ได้ตัวเล็กขนาดนะแต่พอยืนกับกระทิงคือแบบตัวโคตรเล็กเลยอะ
คือตอนนี้มุ่งมุ่งมาทางลดน้ำหนักอยู่ครับเลยยังไม่รู้ส่วนสูง
<laughs> สูงไม่น่าลดได้ปะ
แต่น่าจะไม่โตแล้ว
เออ
มีละครคู่กันให้ดูไหมนะ
โอ้ยอย่าโตแล้วพอแล้วพักก่อน
พักก่อนให้ผม Can wait อี พี สิบห้าสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
แล้วเราจะไปทวิตกันกี่โมงเดี๋ยวเราไปทวิตกันสองทุ่มใช่ไหม
สองทุ่มกว่าๆแล้วกันนิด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 
สองทุ่มนิดๆละกัน ละคร on
เดี๋ยวเราไปทวิตสอง
ใช่
สองทุ่มยี่สิบ
ทุ่มนะครับ ทำไมถึงชื่อกระทิงครับ
เราสิคะกระทิงทำไมถึงชื่อกระทิงคะ
อันนี้คือเราถามบ่อยมากผมคือแม่ผมกลัวเป็นกระเทยครับแบบ เขา
ฮะ
จริงๆนะอัน
ทำไมอ่ะ
อะไรคือกระทิง
อันนี้ไม่ไม่ได้แกล้งเลยนะคือเขาแบบว่า เหมือนลูกคนสุดท้ายอยากให้เป็นผู้หญิงไงบ้านทิงมีผู้ชายสี่คนแล้วเออเป็นพี่ชายหมดเลยแล้วก็เขาไปขอทิง แต่ว่าทิงเกิดมาหน้าเหมือนผู้หญิงก็เลยต้องแก้เคล็ดอะไรอย่างเงี้ย
อยากเห็นรูปตอนเด็ก
นี่
อืม
เลยอะ
ไม่ให้ดู
หน้าเหมือนผู้หญิง
กลายพันธุ์มาก
เท่ว่ะ <laughs>
เฮ้ยขอดูตอนจบไม่ไหวแล้วค่ะ
เท่ว่ะกระทิง
ทำไมชื่อพลครับ อ๋อไม่มีไม่มีอันนี้อ่านเล่น
ใช่เหรอมั่ว
ไม่มี
<laughs> โคตรมั่วเลย เอ้ย <laughs> ถามประวัติอะไรครับเนี่ย
ไฮภูมิ ไฮครับภูมิครับ
ไฮค่ะ
ไฮไฮ
แฟนอินเตอร์เยอะมาก Hi guys
ผู้กำเมืองได้เกาะ ได้น้อยเดียวครับ
คือมองไม่เห็นคอมเมนต์นะตอนนี้ฮัลโหล ทำไงดีอะ
ผมผมกำลังสนุกกับคอมเมนต์เลย
ไม่คือบางอันก็อ่านไม่ออกด้วย <laughs> แบบว่า
เออ ไม่อยากให้จบเลยค่ะ
ภาษาอะไรไม่รู้
ผมจะพยายามอ่านนะครับ กระทิง please smile for me
นี่ว่าไป
เฮ้ย นี่เอาไปหนึ่งที ครับ ผมไม่รู้ผมว่าทำอะไร
อ้าว
หลังๆเริ่มถามเองตอบเองแล้วพี่ทิง
เอา โอ้ใครคือน้องชายของฉันจากอินโดนีเซียฉันรักคุณพี่ชาย ก็ได้
ก็
ผมอ่านสวัสดีครับฉันมาสวัสดีฉันมาจากมาเลเซีย
Hi from Malaysia Cambodia
อืม
อ่ะมีหลายประเทศมากครับผม
ดีมาก
เยอะมากเยอะ
ครับ ครับ
International fans
มาก
อืม
ทุกๆคนอินเดียก็มีโอ้โห Hello
ลัน
เยอะมาก
โอเคสมัยเอวไอวะ take picture
I love you guys
Hi guys, thank you for your support.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Sending love of love for you guys.
น้องมิ้นไม่ได้ติดไวเลสหรือไงทำไมไม่พูดอะไรเลยพี่ไม่เข้าใจ
ไม่เชียร์อยู่ไง
<laughs>
พี่ไม่เข้าใจอันนี้อันนี้คือพี่ไม่เข้าใจเลยแบบพี่
อ่ะน้องมินพูดซิน้องมินพูดซิแล้วน้องมินพูดอะไรก็ได้
สวัสดีค่ะ
ไม่ไม่เอาหวัดดีดิเอาวัดไม่เอาหวัดดี
เออ เล่าชีวิตตั้งแต่เด็กให้พวกพี่ฟังหน่อยดิแบบอยากฟัง
อะไรพี่ทิง
ไม่เห็นไม่พูดเลยเลย
<laughs>
พูดครับพูดครับ
ดี ดี
ฮัลโหล
ดีมากครับดีมากครับ
Hi Hi
แค่เนี้ย
ดีมาก
<laughs> อย่าลืมดูพราวมุกนะคะตอนจบค่ะ
ดีมาก
อยากให้แต่ละคนอัปเดตละครที่ถ่ายเลยนะครับ
เนี่ยแต่แต่เอาจริงๆนะคือ คือคือตั้งแต่ตั้งแต่แบบว่าไปเกาหลีแล้วว่ารูปเนี้ยปล่อยออกไปอ่ะก็คือก็รู้แล้วว่าพี่ตาเป็น <laughs> เห็นปะ
ใช่
เออ
ใช่
ไหนว่า คือชุดมันได้อะ <laughs> โอ
เอ้ อ ขอกำลังใจทำการบ้านหน่อยตั้งใจทำการบ้านนะครับ
เจ็บจริง พี่มิ้นเป็นคนภาคอะไรคะใช่ปะอ่านไม่ผิดใช่ไหม
ใช่ มีคนภาค
ภาคอะไรคะ
น้องมิ้นภาคอะไรน้องมิ้นเป็นคนภาคอะไร
ภาค
ฮะ
อีสาน
ภาคอีสาน
ในกระปุกมันชอบ
ไหนว่าอีสานเนี่ย
เด้งอะ
ว่าบ่ได้ บ่ได้ดอก
นี่
เหรอว่าพอได้เหรอ
พี่สอนนี่พี่สอนเนี่ย
แต่ฟังรู้เรื่องใช่ปะ
ไม่ได้
ไงกระทิงกระทิงพูดได้กระทิงแบบเก่งอะ
ไหนกระทิงต้อง
อืม
โชว์หน่อยโชว์หน่อยสักนิดนึง
พูดภาษาอีสานหน่อยเออโชว์สิ
ยังไม่ได้ ไม่เอา
<laughs>
ยังไม่ได้
เขิน ไม่เอาเขิน
แย่แล้วเดี๋ยวแม่ตีนะ
<laughs> เดี๋ยวต้องไปเรียนก่อนเดี๋ยวจะไปเรียนอีก ตอนนี้ไม่ได้เขิน
เมื่อกี้มีคนบอกว่าให้ให้ทุกคนอัปเดตผลงานที่กำลังถ่ายอยู่หน่อยว่ามีอะไรบ้าง
อ่าเริ่มสิ
กริบ
ใครก่อนค่ะ เงียบเร็ว
กริบ อะไร
อ่ะ
ก็ของของบัวก็มีเอ่ออ้อมฟ้าอบดินค่ะที่ถ่ายอยู่ ใช่แค่รักสลับชะตา on air อยู่นะคะ
ตบมือ
นั่นแหละ
<laughs>
อ่ะคุณ
กลิบเรียบกลิบครับของผมนะครับเรื่องเก็บแผ่นดินกับคู่เวรนะครับยังไม่ปิดกล้องเลยครับยังไม่ปิดกล้องจริงๆยังถ่ายต่อไม่ได้ครับ
กริบ
ก็รอครับอีกนิดเดียวก็ได้ชมแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ อดใจนิดหนึ่งฮะ ครับผม
ของผมก็มีแคนรักสลับชะตาครับเล่นกับพี่บัวแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายทำนะครับก็ทางช่องสามเนี่ยฝากด้วยนะครับ
เขาก็รู้แล้วไหมทิ้งว่าทิ้งเรื่องอะไรอ่ะ
ตบมือได้เร็วมาก
ฮะ
เรื่องนั้นอ่ะเขาก็รู้แล้วป่ะ
อืม
ชื่อ
บอกชื่อเร็ว
เออ ไอ้ค่อยฮักเจ้า
นี่
แต่แค่รักษาจะตามบอยนะครับก็ทิ้งเล่นได้เร็วมากผมสุดยอด
คือมันไกลตัวผมมากเลยนะผมรู้สึก
เมื่อวานดูเจ็บคอแทนพี่ถิง
เฮ้ย เฮ้ยดี
เออพี่
เล่นดีมากโอ้ชมชมเลยชมตรงนี้เลยเล่นดีจริงๆเออชมเลยอ่ะโอ้โหสุดยอด
ต้องรีบเวลาเข้าแล้วล่ะ
เฮ้ย
ใช่เล่นดีเล่นดี
ขอบคุณครับเพื่อน love
อืม
พี่น้ำตาลชอบแถมผมครับเรื่องนั้น อี พี เมื่อวานนี้คือแบบแถมล้วนๆเลย
เอ้ยชอบมาก
คือเขาแถมอ่ะ
ชอบมากเลย
คือพี่ตาแบบเดินมาเตะเลยเงี้ยงงไปหมดเลย
เฮ้ยแต่ก็ว่าอยู่เฮ้ยทำไมมันเหมือนจริงวะ <laughs> แต่แบบเฮ้ย อืมได้อ่ะ
แล้วมี dialogue อันหนึ่งที่บอกว่าอะไรนะบอกว่าอย่าทำบ้านพังนะบ้านพังมึงโดนแน่แต่เขาก็เล่นเอง
และอันนั้นคือถีบบ้านจริงปะ
จริงทิ้งถีบฝาบ้านแล้วเขาก็ด่า
คือจริงๆตอนมันไม่ได้อยู่ในบทใช่ไหม
ใช่แต่ว่าทิ้งทิ้งก็โวยวายแล้วมันไปโดนฝาบ้านพอดีเขาก็เลยด่า
อ่า
ไม้แขวนเสื้อตีทิ้งอีกเงี้ยโอ้โห
แล้วนี่น้องมิ้นฝากยังเนี่ยน้องมิ้นเนี่ย
อ่าน้องมิ้นน้องมิ้น
ค่ะ
<laughs> น้องมิ้นยังไม่ฝากเลยเนี่ย
น้องมิ้นมีอะไร
เออ
รอ ของมิ้นมีรักแท้แค่เกิดก่อนค่ะแล้วก็คือเธอค่ะ
ขอโทษครับ
รักแท้ถ่ายเสร็จแล้วแต่ว่าคือเธอยังไม่เสร็จน่าจะปีหน้า
อืม
โอ้รักแท้ถ่ายเสร็จแล้วเหรอรอด
ถ่ายเสร็จแลู้วค่ะเพิ่งปิดกล้องไปเองพี่บัวตอนแรกติดโควิดแบบว่าเหลือสามคิวอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้
อืม อืม
เหมือนกันเลยอะเราก็สามคิวเหมือนกันแต่ยังไม่ปิดเลย
มี แล้ว ลอง
เออ
รอดูคุณเป็นตำรวจหรือทหารนะ คุณเป็นอะไรนะคุณเป็นตำรวจหรือทหารนะ
ทหารปะ
ทหาร
เพื่อน
ทหารทหาร
อ๋ออ๋อเออเออ
อืม ไปสองทุ่มแล้ว
สองทุ่มแล้ว
สองทุ่มแล้วแล้วไงต่อ
เราจะไปเล่นทวิตไหมเฮ้ยน้องน้องเพิ่งสมัคร
บอกลาทุกคนไปปั่นทวิตเตอร์
วันนี้
ทวิตไปดิ
วันนี้รู้สึกเหมือนไม่ได้ชวนคุยอะไรกับแบบ
<laughs>
ทุกคนเลยอ่ะคือแบบว่างงๆอ่ะ
เออ
เราก็งงเหมือนกันนะก็เลย <laughs> ก็อยากชวนทุกคนให้เห็นหน้าเห็นตาเรานะครับก่อนที่จะไปดูละครตอนจบคืนนี้อะไรอย่างนี้
อืม
อืม
ใช่
ใช่แล้ว
ก็ฝากละครด้วยนะคะตอนสุดท้ายแล้ว
ไหน เออพูดซิพูดซิเออพูดซิสาระหน่อยพูด
เออ
ฮะ
หน่อยไปเลยเลยพูดหน่อยเร็ว
ไม่
พูดหน่อย
ไม่เธอพูดสิ
เออ
เฮ้ยใครแกนนำเร็วพูดเร็ว
ให้กระทิงพูดดีกว่าให้กระทิงพูดดีกว่า
นี่ คือตอนนี้น้องน้องมิ้นหมุนแล้วนะน้องมิ้นหมุนแล้วนะ
น้องมิ้นหมุนแล้วอะเลยเหลือเราสามคนแล้วเนี่ย
<laughs> บ้านหมุนแล้วนะน้องมิ้นอ่ะตอนเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีอีกเรื่องหนึ่งอ้าวน้องมิ้นหมุนอยู่จะฝากว่าน้
เออ
<laughs>
อง น้องเพิ่งหัดเล่นทวิตเตอร์
เออฝาก ใช่
อ๋อน้องมิ้นเหรอ เร็วๆไปไปไป
ใช่
retweet หน่อยจะได้แบบว่าไปฟอร์ไม่ไม่ไม่เห็นเลย
เออแล้วแล้วแม่แม่น้องมินก็ทักมาบอกว่าสอนน้องเล่นทวิตหน่อยนี่ก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวขอเชิญ
อืม
ไปแล้วหนึ่ง
น้องมินก่อนแป๊บนึง
ไปแล้วหนึ่ง
ทำไมล่ะ
ไปแล้วหนึ่งคุณรุ้จะรักน้ำเพชรตอนไหนคะ
อ้าวแบตหมดเห
เดี๋ยวไปดูนะครับ
วันนี้แหละครับ
รอหรืออะไรอ่ะทำไมเสียงไม่ขึ้น
วันนี้แหละครับวันนี้ยังไงก็ต้องรักแล้วล่ะครับใช่ไหม
ครับไม่งั้นไม่มีนะครับ
ไม่รักก็ละครไม่จบหรอป้า
<laughs>
อืม
ต้องรักแล้วนะ
ต้องรักแล้วครับ อีพีนี้
เออเออ
มาบูเฮมาบูเฮคืออะไรครับมาบูเฮ
โอ้แบบหมด
อ่ะ มาแล้วได้ไง
แบตหมด
หมดตอนจะไปพอดี
โอเค อ่ะ ก็เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าน้องมิ้นเล่นเพิ่งเล่นทวิตเตอร์ก็เลยจะให้น้องมิ้นฝากทวิตเตอร์หน่อย
ครับ
นะนะกดกดติดตาม
ให้ทุกคนไป เออ
อ๋อ
ชื่อทวิตเตอร์อะไรครับ
เล่นเป็นยัง
เอ่อโพสต์เป็นอย่างเดียวอะพี่พี่บัว ตอนนี้ให้คุณแม่ช่วยสอนอยู่
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โพสต์
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องมีคุณแม่ค่ะ
เอ่อ
นี่ต้องให้จานจาน
เอาเอาไว้ว่า
เออ
น้องมิ้นนะครับเข้าไปที่แฮชแท็กพรามุกตอนจบให้ได้นะแล้วอยากเขียนอะไรน้องเขียนไปเลยนะเขียนเต็มที่เลยนะเออขอเข้าแฮชแท็กให้ถูกก่อนถ้าเข้าไปได้
ได้ค่ะ
อืม
แล้วก็สุดยอดแล้วจริงๆ
โอเค
และทุกครั้งที่จะรีทวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องมีแฮชแท็กพาวบุ๊กตอนจบด้วยนะ
เออ
เออ
โอเคค่ะ แล้วก็แฮชแท็ก
อืม
พาวบุ๊ก อี พี สิบห้าใช่ไหมสองอัน
ไม่ใช่ตอนจบ
ตอนจบเลย
<laughs> ไม่ใช่ตอนจบแล้วตอนจบแล้ว
หรอ
นี่ไงแฮชแท็กแล้วก็พามุกตอนจบ
พรามุกพรามุกตอนจบ
โอเคค่ะ
พี่เตรียมทวิตตามพี่นะ
สู้ๆน้องมิ้นพี่เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณมากค่ะพี่พล
<laughs> โอ้กระทิงอย่าทำเซียนโหเพิ่งมาเซียนตอน อี พี ห้าโถเอ้ย
<laughs>
โถเอ้ย
แล้วพอเขาทวิตเป็นนะโอ้โหเขาทวิตใหญ่เลยนะ
พี่ก็ว่าทำไมไม่มีคุยกับทิง
ทวิตใหญ่เลยคนเนี้ย
ผมรู้แล้วว่าต้องทำยังไง
ทวิตไม่หยุดเลย เออ
ประมาณเหมือนกันนะ เอาไปเอามาผมก็เหมือนเหมือนจะติดนะ
เออมันหนุกดิ จะ เอาไปเอามาจะเอาดีทางนี้แล้วเนี่ย <laughs> ใช่ไหม
<laughs>
เออ โอ้
ไม่แต่แต่แต่สนุกดีที่แบบว่ามีมีคนคุยเรื่องละครด้วยอะไรเงี้ย
ย
อืม
อืม
ใช่
โอเค
โอ
ครับ
เอาไปไปกินน้องมีฝากอยู่นะฝากฝากไอจีไอฝากทวิต
เค ก็
เออ
เตอร์จำชื่อไม่ได้เหรอ
เอ่อ
ชื่ออะไรนะ
มินรันนี่แหละค่ะ M I N T R A N
เอาเป็น
ตาม
C H
ว่าน้องมิ้นน้องมิ้นไปโพสต์อะไรก็ได้ที่แบบว่าเหมือนแสดงตัวตนในแฮชแท็กพรามุกตอนจบนะเดี๋ยวพี่จะไปกด
ชื่อไอจีเหรอ
ได้ค่ะ
follow เองโอเคไหม
อืม
เออโอเคนะตามนั้นนะ
เดี๋ยวเราจะหาแล้วหนูเอง
โอเค อ่า
โอเคค่ะงั้นก็
ไป
ทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับแฮชแท็กพรามุกตอนจบนะครับ
เท่านี้ ค่ะแล้วก็อย่าลืมดูจบไปด้วยกันนะคะสองทุ่มยี่สิบ
ไปเจอ กันใน Twitter เอ้ยนี่นี่คุณ save อะไร save save live เป็นมั้ยเนี่ย ไม่เป็นใช่ไหม
ต้องทำยังไงอ๋อ
เป็นมั้ยเนี่ย เอาฮัลโหลเอ้ยเอาเป็นว่ากดยังไงก็ได้ให้มัน save อ่ะเผื่อคนที่ดูไม่ทันเขาอยากดูอะไรอย่างงี้
อืม
เป็นมั้ยเนี่ย
ไม่น่า
เคยเคย save เคย <laughs> เคย save อยู่อ่ะ
ไม่ตอนนี้มัน ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมนะมันมันมันเปลี่ยนมันมันเปลี่ยนหน้าตานิดนึงมันก็อาจจะงงๆหน่อยแต่ก็กดได้ถูกแล้วกันโอเคป่ะ
เป็นเหรอคะ ค่ะ ก็ก็ถ้ากดถูก
พี่บัวสู้
ก็ถ้ากดถูกทุกคนก็จะได้เจอ
กดไม่ถูกก็หายไปเลยอ่ะ กดไม่ถูกก็หายไปเลยนะครับ
อืม
มันจะเก็บไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอ
ไม่ใช่มัน มันต้องอะไรสักอย่างไปกดดูอะไรทำไม่ได้แล้ว
อืม
อ่าอ่าได้เดี๋ยวลองดูค่ะงั้นก็
ความหวังนะครับ
ก็เนี่ยบอกแล้วว่าให้คุณเป็นคนแบบเริ่มต้นเราทำไม่เป็นก็อยากจะให้เราลอง
ไม่ถ้าคุณไม่เกิดการเรียนนี่จะมาทะเลาะกันตรงนี้ไม่ได้นะ <laughs> คือไม่เกิดการเรียนรู้เนี่ยคุณไม่ได้นะไม่เกิดต้องเรียนรู้นะฮะไปครับผมทุกคนไปดู
อืม
ค่ะ
ละครกันดีกว่าแล้วก็อย่าลืมปั่น Twitter กันด้วยนะครับผมย้ำอีกทีนะครับพรามุก อะไรวะแฮชแท็กพราวมุกตอนจบนะครับ
ค่ะ ก็ฝากติดตามละครพราวมุกด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามมาจนถึงตอนจบนะคะ ก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากพราวมุกเอาไว้ในความทรงจำของทุกคนด้วย
อ่าครับผมก็ ขอบคุณแฟนคลับ ต่างชาติด้วยนะฮะ <laughs> ไป
ไป
โอเค
go Twitter แล้วเจอกันใน Twitter ไป go
ค่ะ เจอกันค่ะบ๊ายบาย
เจอกันครับ
บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันค่ะ Thank you เย้